ตักเอาแหนไปให้ไก่นะจ๊ะ มาเด้อไผ่ว่าง ไผ่ว่างช่วยยายจ๋าตักเด้อ โอ้ลืมเอาหูฟังมานี่นะ ใครมีความรู้เรื่องอ้าวเปียก แหนแดงแหนแดง มาบอกยายจ๋าหน่อยเด้ออันนี้อาจจะบ่แม่นแหนแดงนะคะแต่ยายจ๋าอยากถามเรื่องแหนแดงว่ามันเป็นยังไงหะนะ นี่ เอาไปให้ไก่เราค่ะ <laughs> เอาไปให้ไก่เรานะคะว้าว เออ ไปให้ไก่เราเหมือนกันนะคะ เอาไปให้ไก่เรานะคะ ใครมีความรู้ มาบอกยายจ๋าหน่อยเด้อ แต่ยายจ๋าก็ว่า มานะคะมานะคะ กระโรยตกลงน้ำอ่ะ ลายมากเพื่อนๆเอ้ย เพื่อนก็มีรากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนก็มีรากเนาะค่ะเนาะ เพื่อนก็มีรากเล็กๆเพื่อนนะ ยายจ๋าพามาตักแหน แหน แบบหลายเลยได้นี่ค่ะ เอาไปให้ไก่ เอาไปให้ฟาร์มไก่อารมณ์ดีของเรานะคะ เอาไปให้ว้า เอาไปให้ไก่เลิกเถอะเด้อเพื่อนๆเด้อ ลึกอยู่นะ ลึกอยู่นะคะ ไก่กินดีนะคะเพื่อนๆ แหน ไก่กินดีนะคะ เดี๋ยวจะสิตักเต็มเข่ง เต็มเข่งเลย แล้วสิไปเอารถ มอเตอร์ไซค์เอามาเอา เสียงก็ค่อนข้างดังในเรื่องเพื่อนๆ ดังจากที่อื่นนะคะ ผู้ฟังผู้คนสิหนา แต่ป้าจ๋าว่าเอาแถวนี้ก็ได้อยู่ เอาแถวนี้ก็พอได้อยู่หนนะ เยอะ มีตากับยายคู่หนึ่งมาเอาอยู่นะ เพราะว่าเฮียอยากให้คนมาเอา เอา เฮียอยากให้คนมาเอา ไม่อยากฆ่านะ เนี่ยกัดเนาะ หนาแต่ได้เพื่อนๆเอ้ย หนามากนะคะ อาจจะเป็นแหนธรรมดานะคะ ไม่ใช่แหนแดงแหนอย่างเนาะค่ะ แต่ไก่เพิ่นก็กินได้อยู่นะ เดี๋ยวจะจ๋า บรรยากาศเป็นตาจิบกาแฟแต่เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ยายจ๋าเห็นมีคนอยู่นะคะไก่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่อุตส่าห์มาอันนี้ มาเอาแหนเป็นหมู่ยายจ๋า อย่าลืมเด้อ อาหารยุคนี้อาหารประหยัดเนาะค่ะเนาะ ยุคนี้อาหารประหยัดนะคะเพื่อนๆลดต้นทุน เขามีกล้วยอ้อยกระถินนะคะ เขามีกล้วยอ้อยกระถิน หญ้าหวานหญ้าซิกแนวซิกแนวบอกภาษาอังกฤษ หลายๆหญ้าพวก ข้าวโพดหวานข้าวโพดอ่อนนะข้าวโพดกิน ข้าวโพดไว้ลวกนะเพื่อนๆป้าจ๋ากับบริแม่นอันคนมีทักษะหรือว่าอีหยังนะเว้าอีหยังก็บ่ค่อยชัดเจนปานใดเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจ๋าสิเอาไป เลี้ยงให้เบิ่งว่าเพิ่นกินอีหลีอยู่บ่นะคะเพื่อนๆเจอกันนะคะเจอกันที่ บนฟาร์มเลยนะคะเจอกันที่บนฟาร์มบนบ่อนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มาหาแนวประหยัดเนาะค่ะยุคนี้ เป็นอย่างถึงประหยัด มันก็เสริมเข้าไปได้คือกันค่ะเพื่อนๆนอกเหนือจากอาหารหรือว่าอย่างที่ให้กินได้เดี๋ยวป้าจ๋ามีแนวสิให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือเก็บขึ้นมานี่เพื่อนๆเหมาะมากและป้าจ๋าว่าสำหรับไปคุมหญ้า นี่ อันนี้ก็คือเป็นแหนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าพอเอาขึ้นมาเพิ่นบ่ได้แม่นย่อยสลายเร็วนะคะแต่เพิ่นค่อยๆย่อยสลายไปในมุมมองยายจ๋านี่เพื่อนๆนี่เฮียตักขึ้นเพราะว่าเยอะมาก อันย่านเป็นที่เกาะนกมากินป่าแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ ป้าจ๋ามาตอนแรกคิดว่ามันคืออย่างเนาะบัดมาจับเบิ่งโอ้มันเป็นแหนที่เฮียเขาทิ้งเห็นไหมคะถ้าแบบนี้เซลล์เพิ่นยังอยู่ได้เพื่อนๆถ้าทิ้งลงไปในบ่อเพิ่นก็น่าจะคืนตัวได้อยู่นี่เพราะว่า แหนประเภทนี้หรือว่าหลายๆประเภทเนาะค่ะเพิ่นยังมีรากมีหยังแบบนี้ค่ะนะค่ะเพื่อนๆอันนี้เว้าตามภาษาถ้าเป็นบ้านเฮาถ้าเป็นพวก ผักกระเฉดหรือผักบุ้งเนาะค่ะถึงไม่เอาออกเอาขึ้นมากองทับกัน ถ้าเพิ่นไปถึกน้ำเพิ่นกระป่งยอดขึ้นมาคือเก่าอันนี้เว้าในมุมมองนะคะเพื่อนๆยายจ๋าได้หลายเติบแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเสียไปให้ไก่เอาไปให้ไก่แล้วขึ้นไปเบิ่งที่บ่อเลยได้เลยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลังจากที่ยายจ๋าพาไปเอามาแล้วก็พามาให้กินเบิ่งดูนี่เพื่อนๆไก่ยายจ๋าชอบมากพู มักแห้งพู กำลังกินอยู่นะคะยายจ๋าก็แบ่งไปล็อกล็อกล็อกนั้นบ้างล็อกนี้บ้างแล้วก็ ตรงกลางๆเห็นไหมที่เขาก้มลงกินไม่ใช่อาหารนั่นนะ ยายจ๋าเอาแหนไปโปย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  เอาแหนไปโปยโปยตามร่องนะคะนั่นน่ะเห็นไหมคะนี่อันนี้ล่ะคือ สิ่งที่ได้รับเนาะค่ะ คือเราทำได้นะคะ เป็นกล้วย เป็นใบกระถิน สับๆ กระถินนะ สับๆ นะคะเพื่อนๆ ยอดกระถิน ต้นกระถินบ้านนอกเฮาตามริมทางเยอะแยะนะคะเพื่อนๆ ต้นกระถิน ใบกระถินริมทางเยอะแยะนะคะ ใบกล้วย สับกล้วย มีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะ เพราะว่ามีโปรตีนนะคะ มีโปรตีนเพิ่นกินได้นะคะ พวกผักหมหนามหมพร้าวนะคะเพื่อนๆ มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ อยู่ที่ว่าแต่สมัยนี้เราทำงานไปด้วย มันอาจจะทำแบบนั้นยากนิดนึง แต่ว่าสละเวลานิดนึงเราก็จะประหยัดได้นะคะ นี่เป็นการประหยัดต้นทุนในอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ยิ่งแถวๆ บ้านนอกนะคะ มีจอกมีแหนเยอะแยะค่ะเพื่อนๆ มีจอกมีแหน มีผักตบชวานะคะเพื่อนๆ ให้กินได้ ผักบ่ไก่บ่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเพื่อนๆ เป็นการลดต้นทุนประหยัดด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ยายจ๋าเอามาให้กินให้เบิ่งเลยค่ะ ไม่ใช่เพิ่งกินวันนี้นะคะ ยายจ๋าเอามาให้กินเรื่อยนะคะเพื่อนๆ ทยอยมีเวลายายจ๋าก็ไปเอามา ไม่มีเวลาก็ถัดไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ เป็นการประหยัดต้นทุนนะคะ หลากหลายอย่างเราเอาให้กินได้ พวกผักบุ้ง ผักบุ้ง จอกแหน ผักตบชวานะคะ กินได้หมด เรายังกินดอกผักตบเอามานึ่งทำน้ำพริกอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ ทำได้เบิดทุกอย่างค่ะ เราดัดแปลงทำได้หมดนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ